นะ อ่า
น้องๆวงปีพาทย์มอญ
นักเรียนครูอาจารย์โรงเรียนวัดป่าประดู่นะถ่ายรูปกับหลวงพ่อหน่อย
และอาจารย์
อ่า
มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเก่งมากๆเลยค่ะน้องๆวงปีพาทย์
ก็เป็นธรรมดาของชีวิต สังขาร
เก่งมาก
นะ
ฝีมือดีมาก
ถ้าจะพูดถึงตรงนี้ก็ต้องพระอาจารย์มหากุศล ท่านมีภูมิความรู้ ในเรื่องของภูมิธรรมเยอะ เป็นปริญญาธรรมสี่ประโยค เป็นนักบรรยายนักแสดงธรรมนักเทศน์ ก็จะได้ให้ท่านได้สาธยายอะไรให้ญาติโยม ที่ยังอยู่ก็ได้ฟังเจอรถยังสารวัตร เจอรถยัง ถ้าไม่เจอ เอามิวมิวเซเว่นสีน้ำตาลเนี่ยไปได้เลย
เจอแล้วครับหลวงพ่อ
เอาเอาเจอแล้ว รถพ่อเจ้าอำเภอ <laughs> อ่านิมนต์อาจารย์พระมหากุศล
ตัวเล็กๆ แต่ความสามารถมากๆค่ะ น้องๆมสาม จากโรงเรียนวัดป่าประดู่
หลวงพ่อให้เลขาถ่ายด้วยป่ะ เอาถอดแมสนิดหนึ่งนิดหนึ่งพ่ออั้นหายใจไว้นะ อึดใจพระพุทธเดียว ช่างภาพไวๆเร็ว หนึ่ง สอง
ตัวเล็กๆ
สามเป๊ปซี่ นี่ หนึ่งสองสามแท็กซี่
<laughs> หลวงพ่อก็มุกเยอะจัง
เอาละ อ้าวโอเค
ฟังไม่เบื่อ
อ้าวผมด้วยผมติดโควิดพ่อไม่กลัว อืม อืม <laughs> บนหลวงพ่อถ่ายก็แล้วกันไม่เป็นไรเพื่อความปลอดภัย อืมแต่จริงๆก็หายแล้วแหละ อืม พ่อรีบใส่แมสเลย <laughs>
ตัวเล็กๆเก่งๆกันทั้งนั้น น้องๆวงปีพาทย์มอญจากโรงเรียนวัดป่าประดู่ หลวงพ่อพระเทพเมธาสุขาลม ท่านเป็นพิธีกรในงาน <laughs> ตัวเล็กตัวน้อยเก่งจัง คนไหนตัวเล็กก็ตัวเล็กนะนักเรียนเนี่ยเนาะ คนไหนตัวสูงก็สูง เก่งมากเลยค่ะ ช่างภาพก็ทำงานเก็บภาพกันน่าดู วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่เราจะได้ทำเพื่อหลวงพ่อกัน นึกแล้วก็ใจหาย ต่อไปก็คิดถึงท่านก็หลับตานึกถึงเนาะ ท่านจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปค่ะ เจ๊จุ๋มกับเจ๊น้องมานั่งยืนแอบอยู่ฝั่งนู้น <laughs> ไปยืนแอบอยู่ไกลจัง
ก็จริงๆก็หายแล้วนะ โยมสบายใจได้
ค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะ
ตรวจ
ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่พบมาเป็นวันที่ห้าแล้ว ก็คืนนี้หนึ่งทุ่มตรงนะเจอกันหนึ่งทุ่มตรง อ้าว ใครทำสตางค์หล่นหนึ่งร้อยบาทนี่ของพระครูป่ะ ลองดูดิในหลวงใส่แว่นไหม ไม่ใส่ไม่ใช่ องค์นี้ไม่ใส่ไม่คำนวณพลาด อ้าวใครทำปัจจัยหล่นไว้ หนึ่งร้อยบาทถ้าไม่มีใส่ตู้นะ เลขท้ายศูนย์หนึ่งสี่ จำได้ป่ะ ใครที่มีปัจจัยศูนย์หนึ่งสี่ ถ้าไม่มีก็ พุทธังเอากระตังใส่ตู้
จะถ่ายรูปเหรอ
ถ้าใส่ตู้แล้วอย่ามาทวงนะ
ไปถ่ายตรงนู้นก็ได้จะได้
ของช่างภาพเองป่ะ ครอบครัวพิมพ์ช่วย หรือใครก็แล้วแต่จะถ่ายรูปก็มาถ่ายซะ เพราะว่า ได้ อาจารย์ใบยังอยู่ป่ะ พระ ประหลัดทองใบมา เจ้าหน้า ตำบล มาตาพุทธ มีคำสั่งให้มาถ่ายรูป เจ้าคณะตำบลสั่ง ขอนิมนต์พระประหลัดทองใบพระอาจารย์ดุย หลวงพ่อมหาอูดยังอยู่ อนิมนต์อาจารย์ดุยอาจารย์ใบ อาจารย์ค่อมลูกศิษย์ของหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อเป็นพระอุปัชฌาย์ ขอนิมนต์ ที่เป็นสัทธิวิหาริกของหลวงพ่อ
อะไรนะ
อาจารย์
เจ๊คุ้มเขาลื่นล้ม ล้มตรงนู้นน่ะมันแฉะ
สำเนา ใบสำเนานี่สำคัญอ้าวหลวงพ่อเป็นไงอ่ะ เห็นขึ้นรถแล้วทำไมลงอ่ะ รถใครติด เสร็จ เออ
อืม
ติดติดหรือเปล่าอ่ะ อ่า รถใครรถไอ้แยมเนี่ยห้าสี่ห้าห้า
เสร็จหรือยัง
มันยังไงไปคานลังอยู่กลางเนินน่ะ มันเสียแยม เนาะ อืม
อืม
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เวลาอีกสิบนาที นะ ก็จะเริ่มรื้อสิ่งของออกบางส่วน ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เป็นรูปเป็น เพราะฉะนั้นใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายซะ เอาสัทธิวิหาริกที่หลวงพ่อเป็นพระอุปัชฌาย์นิมนต์ อาจารย์ใบอาจารย์ค่อมอาจารย์ดุย อาจารย์เมธาสุเมโธ แล้วก็พระครูพรหมเนี่ย หลวงพ่อเนี่ยส่งลูกศิษย์ลูกหา มี เป็นบุคลากรของพระศาสนาเยอะนะ เหมือนอย่างอาตมาเนี่ยก็เป็น หลวงพ่อเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เมธาสุเมโธ พระสมุเมธา ก็เป็นสัทธิวิหาริกหลวงพ่อก็คือหลวงพ่อเป็นพระอุปัชฌาย์ พระสมุนพพรประสันโนก็บวชกับหลวงพ่อ พระอาจารย์เสกสรร ฉายาอะไรไม่รู้จำไม่ได้